11 กุมภาพันธ์ ออกคลิปลบ Hextech Chest 27 กุมภาพันธ์ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เอากล่องกลับ โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แม่งอยากจะหัวเราะดังจริงๆ ถ้ามาติดว่าตอนนี้แม่งดึกมากเลยนะครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับกับ Riot Games ของเรากัน โดนด่าจนต้องเอากล่องกลับเลยหรือไงเขาเหลือจะเชื่อไม่ถึงเดือนครับทุกคน
Today is February 25th.
Don't land the way we intended, it can damage your trust.
<laughs>
Recently, we've made a number of changes that didn't hit the mark for everyone.
เรียกว่าโดนยับอะ
We've been listening to your feedback, and it's clear that there are areas
ไปดูในเพจ
we need to adjust.
ของ
So today we want to walk through what's changing,
ฝรั่งอะโอ้ โห ไม่มีอย่างอื่นเลยนอกจาก Hextech Chest เต็มไปหมด
why we're and how we're working to ensure League is a game that feels rewarding and worth your time. We're covering these changes at a high level in this video, but if you're looking for more details, check out the dev blog that's out now.
Didn't fully grasp how much this mattered to you, and that led us to make changes that missed the mark. As a result, chests are coming back. Starting in Act 2, which is the patch next week,
โอ้ย แล้ว มา Act 2 ด้วยนะครับ
you'll be able to earn up to 10 chests and keys per act.
10 ชุดต่อ
8 will be spread through
Act เฮ้ย เยอะนะเนี่ย
pass instead of the seasonal skin and the 1350 or lower skin, because you've free pass instead of the seasonal skin and the 1350 or lower skin,
เฮ้ย เขาบอกว่าอะไรนะ เข้ามาแทนที่ skin 1350 อ๋อคือเอา
because you've told us you prefer chests.
skin 1350 ที่แจก ฟรี1 skin ออกแล้วก็เอา
Now, we're bringing chests back through the pass instead of through Champion Mastery,
Hextech Chest เข้ามา เฮ้ยดีนะอย่างเงี้ย
because we want to ensure they're accessible regardless of different playstyles. Whether you play modes with
กล่องแบบเดียวกันกับแบบเดิมด้วยนะ
A clear problem for newer players especially is building out their champion roster.
ถือว่าดี เลย rate เท่าเดิมแน่ๆแบบ เนี้ย
For League to continue to thrive long term, it needs to be more accessible, and lowering champ cost is one way to help achieve that. It's certainly not the only thing, but we think it's an important one,
เฮ้ย
and all the recent discussion about Blue Essence and Champion Shards
ปรับ การ หา แชมเปี้ยนของผู้เล่นใหม่
has really emphasized that it's something we should be changing right now.
ด้วยนี่หว่า
So, we're going to be lowering the Blue Essence cost of all champions
ลดราคาแชมเปี้ยน 50%
by 50% as of next patch.
เย็ดเค
Third, we're going to be delaying Exalted Lorcana.
เออ มันต้องอย่างนี้ดิ เราไปดูกันดีกว่า ว่าที่เขาปรับมาเนี่ยเขาปรับกันมายังไง อันนี้เหมือนในคลิปเลย เราทราบว่าทุกคนยังไม่พอใจนัก มันต้องไม่พอใจกันอยู่แล้วอะต้องพูดงี้ดีกว่า มันอยู่กับเรามานานนะครับ Hextech Chest อะนี่สรุปสั้นๆเลย Chest นะครับ มี 10 ชุดต่อ act หนึ่งอะมันจะประมาณ 2-3 เดือนก็คือปีนึงมี 6 act มี 6 act ก็ 60 ชุดครับ 60 กล่องต่อปี ผมว่าเยอะนะ โดย ต่อ act หนึ่งเนี่ย8ชุดจะมาจาก pass แบบฟรีคือได้ฟรีเลยไม่ต้องเติมและอีก2ชุดมาจากระบบ Honor เกียรติยศ โคตรดีอันนี้ดีมาก แล้วก็ skin ที่แจกฟรีใน pass ฟรีตอนเราประมาณเวล40 40 กว่าที่สุ่ม skin ฟรี1 skin มันจะเอาออกไปนะก็เอา Hextech Chest เข้ามา กุญแจทั้งหมดจะเข้าเป็น key โดย ตัดจากเศษที่เหลือแล้วกุญแจเราหาจากไหนวะเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าหาจากไหนหาจากวิธีเดิมไหมที่เล่นแล้วให้เพื่อนโหวตอันนี้ไม่แน่ใจนะ Blue Essence แชมเปี้ยนจะลดลง 50% อันนี้ดีมากควรจะฟรีแต่ดีกว่าไม่ทำอะไรกับมันเลยเพราะว่าแชมเปี้ยนเกมนี้ก็เยอะขึ้นทุกวัน skin Exalt ของ Mordekaiser ถูกเลื่อนไปนะครับเพราะว่า คุณภาพไม่ได้เลยจริงๆมันคือมันเหี้ยมากไอ้ skin ไอ้เนี้ย มันมีแค่ variant อันเดียวคือร่าง skin มีอันเดียวไอ้เซตที่ออกมาก่อนหน้านี้เป็น skin งู skin งูมันยังมี3ร่างเลยแต่ของ Mordekaiser มีแค่ร่างเดียวอันนี้ไม่ไหวจริงว่ะอุบาทมากเลยเพิ่ม skin คุณภาพ เพิ่มคุณภาพ skin ของ Battle Pass ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเหมือนว่าอันนี้จะ ไม่ถูกต้องสักทีเดียวนะเพราะว่า Battle Pass รอบหน้าของ Act 2อ่ะเขา ยังไม่ยกระดับ ความสวยงามของ skin ผมดูมาแล้วมันไม่ได้สวยขึ้นเลยแต่ หลังจากจบ Act 2ไปผมว่า Act 3ช่วงกลางปีนี้อาจจะดีขึ้นแล้ว เราต้องมาดูกันว่ามันจะดีขึ้นประมาณไหนนะแล้วก็ Mythic Essence สีม่วงครับ gem ม่วงอ่ะไอ้ gem ม่วงแบบเนี้ย นี่ gem ม่วงแบบเนี้ยกลับมาแล้ว25 Essence ใน Battle Pass ที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วคือเขาเอาออกไปเลยนะ Mythic Essence 25 เม็ดเนี่ยแต่รอบนี้เอากลับมาแล้วถือว่าดีมากๆไฮไลท์เลยก็คือ ลดราคาแชมเปี้ยน 50% กับ Hextech Chest Comeback นะฮะ โอ้โห ไม่โดนด่าสักทีไม่ดีขึ้นเลย มันต้องโดนด่าใช่ไหมเนี่ยมันต้องนวดด้วยแส้ด้วยไม้เรียวอ่ะ ผมว่าเขาอ่ะรับเรื่องตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วนะตอนที่เขาโดน หวดยับยับ เพราะว่าคลิปเนี้ยมันอยู่ช่วงต้นเดือนกุมภาและอันนี้มันปลายเดือนใช่ไหม ผมว่าเขารับเรื่องแล้วแหละ แล้วตอนที่เขาเงียบหายไปน่าจะไปหาเรียนอยู่ ก็ผลก็ได้อย่างที่เห็น เราชนะครับทุกคน เราชนะครับโอ้โห ดีใจครับตบมือครับ ตรงกลับมาแล้วครับ มันก็จะมาใน part นี่นะครับเนี่ยตามที่ผมบอกเลยเนี่ยมี1 2 3 4 5 6 7 8เขาเอา skin ไว้20ที่แจกฟรีออกนะ skin Battle Pass จาก5 skin จะเหลือแค่3 skin ก็คือนี่มีดาเรียสไลออนแล้วก็ทารอน ส่วนไออลิสตากับ อีกตัวหนึ่งมันตัวอะไรวะ ผมจำไม่ได้นะอีกตัวนึง มันโดนเอาออกไป2 skin แล้วก็เหลือ3 skin แล้วก็ถือว่าเป็น part ที่ดีผมว่าดีกว่าเดิมนะในสายตาผมแต่อันนี้ก็ต้องไปวัดดวงอีกทีนะว่าจะดีได้ขนาดไหนเพราะว่าพวกกล่องพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงถ้าคุณสุ่มได้เกลือมันก็เกลือแต่ปรับมาแบบนี้ก็ดีกว่าอันเก่าแน่นอนเพราะว่าอันเก่ามันรางวัลมันได้ชัวร์ใช่ไหมแต่รางวัลมันแห้งชิบหายเลย คือมันแห้งมากเลยเว้ยไอ้ part รอบแรก มันแห้งเหี้ยเลยคุณดูดิมันแทบไม่มีอะไรเลยไอ้ skin พวกนี้ skin แบบโอ้ มึงไม่ต้องแจกกูได้ skin วลาด skin ซามิล่าเรนาต้านี่แบบหนักจัดอาการหนักจัดอ่ะก็ ลากันไปก่อนครับวันนี้ก็ต้องชื่นชม Riot นะเขาทำดีแล้วต้องชื่นชมนะแต่เราจะชื่นชมเขานะ เราก็ต้องไม่ลืมนะว่าเขาเคยทำอะไรกับเราเพราะว่าถ้าพวกเราไม่ลุมไปลุมด่ามันก็คงไม่มีวันนี้ต้องขอบคุณชุมชน League of Legends ที่เข้าไป คอมเมนต์กันกระจัดกระจายแบบเอาให้เละกันไปข้างทำให้กล่องกลับมาในวันนี้ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่ ช่วยๆกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ลิ้นกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยพูดไปพันไปโอ้ ไปละบ๊ายบาย